นะครับ วันนี้
นั่งอยู่ในระดับ ก็คือต้อง ดัก
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนแบบ ทัศนียภาพนะครับ ที่มันเป็นลักษณะการวัด ก็เป็น measure measuring point ก็คือใช้จุดวัดระยะ การใช้จุดวัดระยะเนี่ยมันก็ต้องกำหนดมุมมองก่อน ทีนี้ภาพมันเป็นแบบนี้ เราก็ควรใช้ทัศนียภาพแบบจุดเดียวหรือสองจุดกันครับ ก็เป็นจุดเดียวถูกไหมเพราะมันมองแบบนี้ ทีนี้เมื่อเป็นจุดเดียวเนี่ยมันก็มองตรงนี้ อันที่หนึ่งอันที่สองและอันที่สาม ก็น่าจะเป็นอันไหน มุมจุดที่หนึ่งไหม ที่จุดที่สองตรงตรงนี้ จุดที่สามตรงนี้เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างที่จะเน้นด้านนี้เราก็ควรจะเอาจุดที่หนึ่งอ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญในการเลือกมุมมองก่อน เราก็ลากมาแบบนี้ อันนี้คือจะหา station point คือจุดยืนมองถามว่าจุดยืนมองเนี่ยต้องหลักการคืออะไรมันต้องห่างมาจากด้านหลังตรงนี้ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่า นี่คือฝรั่งมันเขียนไว้นะแล้วผมมาฝึกอีกทีนึงตรงนี้สี่เมตรแสดงว่าตรงนี้ก็ควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็นแปดเมตรถูกไหม ระยะตรงนี้ก็คือแปดเมตรเพราะตรงนี้มันสี่เมตร แล้วก็ออกมาสี่เมตรถามว่าถ้าเรามองไปตรงนี้มันจะใช้เลนส์วายครับ อ่ามันจะใช้เลนส์วาย ทำให้ภาพเนี่ยจะไม่สวย มันจะต้องออกมา หนึ่งจุดห้า เท่าของความลึกหรือ สอง เท่าก็ประมาณนี้ หนึ่งจุดห้า เท่าก็คือ หก เมตรอ่าถามว่ามีความสำคัญยังไงตรงนี้มีความสำคัญครับเพราะอะไรครับ เพราะเป็นเรื่องที่ ตรงนี้ จะได้กำหนดในเรื่องของ จุดวัดระยะนะครับจุดวัดระยะเนี่ยก็คือตรงนี้ ตรงนี้คือ station point เอส พี station point ตรงนี้ก็คือจุด ระนาบภาพก็คือ picture plane เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเวลาเราเขียนเนี่ย หลักการก็คือใช้ตรงนี้นะครับ เป็นจุด อ่าเนี้ยแล้วก็เราก็ไปแบบนี้ อืมเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเขียนรัศมีวงเวียนไปตรงนี้เพื่อตรงนี้หาจุด M จุด M ก็คือจุดอะไรครับถ้าเขียนให้เต็มที่ก็คือจุด เอ็ม พี คือ measuring point ก็คือจุดที่ใช้ในการวัดระยะเห็นไหมครับ ที่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก็คือวิธีอะไรครับตรงนี้สี่เมตรนะฟังให้ดีนะครับ เนี่ยเราก็เขียนด้วยมาตราส่วนหนึ่งต่อ ยี่สิบห้า อันนี้คือด้านหลังภาพทีนี้มันสูงมาเท่าไหร่ ก็ประมาณสักสองเมตรหกสิบ อ่าสองเมตรหกสิบความสูงนะ ตรงนี้เห็นไหมครับนี่คือฉากหลังภาพที่เป็นสองเมตรหกสิบ อืม ทีนี้ถามว่าวิธีที่เขาใช้กันอยู่ทั่วไปนะ ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดนะครับ แต่ผมถามว่าถ้ามันละเอียดขึ้นมาเนี่ยคุณจะใช้วิธีแบบไหน อ่า อันนี้ก็เลยเอาประยุกต์ไปจากนี้อีกทีหนึ่งตรงนี้ก็คือ ground line horizontal นะครับและจุด horizontal line ก็คือมันจะต้องสูงจากเนี้ย เก้าสิบเซนถึงเมตร ยี่สิบความสูงตรงนี้ อันนี้ก็คือ horizontal line นะครับ เพราะฉะนั้น horizontal line เนี่ยก็คือ เนี้ยครับ ต้องสูงจากเนี้ย นะครับ ถึงจะดีที่สุดก็คือเก้าสิบถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร ในเก้าสิบเซน ถามว่าถ้าเราสูงขึ้นมาแบบนี้ไม่น่าสิบอย่างนี้คือผิด เพราะมันจะเห็นพื้นเนี่ยเยอะมากอ่าเห็นไหมครับเนี่ยคือหลักการเห็นไหมครับแต่ถ้าเราเขียนห้องครัว มันก็ต้องสูงมากกว่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ในห้องครัวเนี่ยก็สูงเจ็ดสิบห้าเซน อ่าเพราะฉะนั้นมันต้องสูงอาจจะเป็นเมตรยี่สิบก็ได้เพราะมันจะได้เห็นพื้นอ่าอ่าข้างบนในตรงนี้ด้วยทีนี้ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้มันออกมาเท่าไหร่อ่ะตรงนี้อ่าตรงนี้อ่าเราก็ดูตรงนี้ นะครับ ออกมาก็ อ่าหนึ่งเมตรห้าเซน อ่านี่ก็หนึ่งต่อยี่สิบห้าเห็นไหมครับ หนึ่งเมตรยี่สิบห้า ตรงนี้ก็คือมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาเขียนกัน นะครับดูให้ดีนะครับมันไม่ได้แปลว่าผิด แต่มัน ใช้ไม่ได้ ในงานที่เป็นต้องระละเอียด อ่าแบบนี้เห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยก็ต้องไปรวมที่จุดรวมสายตา อ่าเห็นไหมครับ เราจะเน้นด้านนี้ทีนี้เขาใช้วิธีก็คือว่าตรงนี้ครับ อืม ถามว่าผิดไหมวิธีแบบนี้ไม่ได้ผิดนะครับ อ่า แล้วก็มากำหนดเส้นเส้นหนึ่ง ตรงนี้ตรงไหนก็ได้ แล้วก็ลากมาแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับ แล้วก็เอาตรงนี้
อันนี้คือกะเอาเลยเหรอ
จะกะเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับแล้วเขาก็ลากเส้นทะแยงมุมแบบนี้ อ่าแสดงว่าตัดตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร เพราะตรงนี้มันสี่เมตรเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งเมตร ตรงนี้ก็อีกหนึ่งเมตร อ่าตรงนี้ก็อีกหนึ่งเมตร เนี่ยวิธีนี้นะ ถามว่าได้ไหมได้ แล้วตรงนี้เขาก็เขียนเส้นตั้งขึ้นมา ก็แสดงว่าหนึ่งเมตร หนึ่งเมตร วิธีแบบนี้ไม่ได้ผิดนะครับ
ขอยกมือแป๊บนึงเข้าใจละ
เพราะฉะนั้นเราเรียก ลากเส้นกากบาทตรงนี้ มันเส้นกากบาทตรงนี้ มันก็ไปตัดตรงไหนก็ได้เป็นหนึ่งเมตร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 มา แต่ผมถามว่าถ้าตรงนี้ ถ้ามันห้าสิบเซนก็ไอ้กะเอาเหมือนกันนะ แปดสิบเซนนะเอาแล้วออกมายังไง แล้วถ้ามันเจ็ดสิบห้า ถ้าเมตรสิบห้าเราเรากะทั้งนั้นเลยทีนี้เนี่ยคือปัญหาว่ามันใช้วิธีนี้กันไหม อ่าโอเค อันนี้ก็คือวิธีหนึ่ง แต่ผมมีวิธีใหม่ โอเคนะครับ อ่าวิธีใหม่คือใช้จุดวัดระยะ มันเหมือนกันเลย อ่านะครับดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ก็คือสี่เมตร เหมือนกันเลยตรงนี้จะเน้นหน่อย ตรงนี้ก็คือเราต้องเขียนเป็นรูปด้านเลยครับ เราถามว่าใช้สเกลเท่าไหร่ที่เหมาะสมก็คือหนึ่งต่อยี่สิบห้าครับ ถ้าอยากจะให้รูปนี้มันใหญ่ก็เป็นหนึ่งต่อ ยี่สิบครับ ตรงนี้ เอช แอล เหมือนเดิม นะครับอันนี้ จี แอล ก็วัดขึ้นมาสูงเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเซน ต้องอยู่ประมาณเก้าสิบถึงเมตรยี่เท่านั้นนะครับให้ยึดหลักการนี้ นะครับ เอช แอล หนึ่งต่อยี่สิบห้า ทีนี้ตรงนี้มันวัดออกมาเท่าไหร่ก็คือเมตรห้าเซนเมื่อกี้ เราใช้สเกลวัดระยะเด็กหมดเลยครับ เมตรห้าเซนตรงนี้คือจุดรวมสายตา เพราะฉะนั้นตรงนี้ จุดรวมสายตา เห็นไหมครับ คือไปนี้ครับ คือจุดนี้ เราอาจจะไม่ต้องลากทั้งหมดก็ได้ ลากเฉพาะที่มุม นะครับเส้นมันจะไม่ยุ่งยากยุ่งเหยิง ก็จริงนะไม่ใช่ยุ่งยากนะยุ่งเหยิงอ่าเห็นไหมครับ
จุดจุดนี้คือก็
เราก็
จะเมตรห้า
วัดห่างมาจากริมตรงนี้คือเมตรห้าเนี่ยก็คือตรงนี้ จากนี้ถึงนี้หนึ่งเมตรห้าเซน เพราะเราต้องการให้มันอยู่แนวนี้ อยู่ตรงนี้แนวนี้ไม่สวยเพราะมันมันตรงกับเตียงพอดีอยู่ตรงนี้ก็ไม่สวยเพราะมันจะเน้นด้านนี้ซึ่งจริงๆเราเราควรจะเน้นเตียงเห็นไหมครับนี่คือการกำหนดมุมมองเราต้องสอนเด็กทีนี้ จุดวัดระยะเนี่ยมันมายังไงตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับ ก็คือแปดเมตร นะครับ นี่นะครับ วัดระยะมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับคือแปดเมตร อ่า นะครับ อ่าสมมติตรงนี้นะครับคือแปดเมตรอ่าตรงนี้นะครับ นี่นะตรงนี้ตรงนี้นะคือแปดเมตรนะ
มันมันจะมันแปะ
เอาก็มันมาจากตรงนี้ไง สองเท่าของความลึกห้อง ห้องลึกสิบอ่าห้าเมตรก็ตรงนี้ก็ควรจะเป็นสิบเมตร คือ หนึ่งจุดห้า ถึงสองเท่า ของความลึกห้อง อ่านี่มันเป็นสูตรเลย
แปดจากตรงนี้หรือว่า
ตรงนี้ครับ อ่าคือตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็เขียนรัศมีไปแล้วไปตัดตรงนี้ก็คือเนี่ยคือจุด เอ็น พี เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวัดจากนี้ไป นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ลากมา นะครับ นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันก็ต้องไม่นั้น ตรงนี้นะครับก็คือจุด M T เห็นไหมครับอยู่ที่ horizontal line ตรงนี้ใช้ทำอะไรครับใช้วัดระยะครับอ่าเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องกะแบบนี้ กะแบบนี้คือเด็กมันจะทำยาก ของเซนแต่ละคนเนี่ยเอาเท่าไหร่ทีนี้ วัดระยะมาเลยครับเท่าไหร่ครับเอาช่วยพูดด้วยดิ ช่วยพูดด้วยถ้าพูดได้นะ
เมตรแปด
ไม่ใช่เลยลูกนี้ตรงนี้ก่อนนี่
อ๋อ ห้าสิบเซน
คือตรงนี้เนี่ยเราวัดด้านนี้เอาฟังให้ดีนะครับด้านนี้เนี่ย เราวัดตรงนี้หมดเลยเราวัดระยะบนนี้หมดเลย
อันนี้ห้าสิบเซนค่ะ
อ่าถูกต้องอ่า ขอบคุณอาจารย์โดกครับห้าสิบแล้วเท่าไหร่อีกครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เมตรแปดเมตรแปด
เมตรแปดอ่าเมตรแปดเห็นไหมครับเราวัดได้หมดเลยอาจารย์บัวแล้วเท่าไหร่อีกครับห้าสิบ
เออเมตร เมตรเท่าไหร่
เมตรสิบห้า
เมตรสิบห้าใช่ค่ะ
อ่าเมตรสิบห้า เมตรสิบห้าเนี่ยก็คือตรงนี้แต่มันมีตรงนี้อีกนิดนึง
นี่ก็ห้าสิบ
ห้าสิบอ่าแสดงว่าตรงเนี้ยห้าสิบ เห็นไหมครับ ทีนี้เราใช้จุด M เนี่ยครับ มา นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวสีสีอะไรอ้าวสีน้ำเงินทีนี้ เห็นไหมครับอ้าวอาจารย์บัวดูให้ดีนะครับเนี่ยลากมาตัดตรงนี้เลยครับอาจารย์บัว อืม ลากมาตัดตรงนี้เลยครับอาจารย์บัว อืม เนี่ยลากมาตัดตรงนี้เลยตรงนี้ลึกเท่าไหร่ครับห้องเนี่ยสี่เมตรใช่ไหมครับ ในความลึกห้องอยู่ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ แสดงว่าห้องเนี่ยมันจะต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ อืมนะครับเห็นไหมครับ ไม่เกินจากนี้ ดูให้ดีนะครับ งั้นถ้าเราลากเส้นมุมห้องตรงนี้ ไปนะครับมันจะบรรจบกันพอดีเลย นะครับ อืมนะครับ อ่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะมันมันบรรจบกันเส้นเดียวพอดีเลยเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถวัดระยะตรงนี้ได้หมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยการสอนเด็กก็คือสอนให้เขารู้เรื่องหลักการ มันก็มาตัดตรงไหนก็เป็นตรงนั้น ตัดตรงไหนก็เป็นตรงนั้น อืมเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นก็ลากมาเส้นนี้ ด้วยไม้ทีหรือว่า ruler slant เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย เนี่ยเห็น อ่านะครับ อืม อืมเห็นไหมครับก็ลากมาตรงนี้ทีตรงนี้ทีตรงนี้ที อ่าทีนี้ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ สี่สิบอ่าตรงนี้สี่สิบพอดีผมกระโดดแล้วอีกเมตรหกแล้วตรงนี้สี่สิบอ่าเราก็วัดตรงนี้เลยครับ สี่สิบ แล้วออกมาอีกเมตรหกเพราะความยาวเตียงเนี่ยก็คือสองเมตร ตรงนี้อีกสี่สิบเห็นไหมครับเราวัดได้หมดเลย แล้วก็ลากจากไหนครับเนี่ยนี่เห็นไหม นี่คือแปลนของเตียงแล้วเราได้แล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือเตียง แล้วตรงนี้ก็คืออะไรครับ เนี่ย ลากมาตัดตรงนี้เห็นไหมครับอาจารย์บัว อันนี้คือสี่สิบ ตรงนี้ก็คือสี่สิบตรงนี้ก็คือเมตรหก ตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับห้าสิบใช่ไหมครับอาจารย์บัว ตรงนี้เมตรแปดตรงนี้ห้าสิบแล้วจากนี้ถึงนี้ เท่าไหร่นะเมตรสิบห้า แล้วจากนี้ถึงนี้ อ่าถึงตรงนี้ก็คือความลึกห้อง ก็คือสี่เมตรอ่าเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเราไม่ต้องไปกา เห็นไหมครับทีนี้มันสูงเท่าไหร่อ่ะเตียง สูงขึ้นมาห้าสิบเซน หนึ่งต่อยี่สิบห้า ห้าสิบเซนอืมเราก็วัดขึ้นมาความสูงวัดได้หมดเลย ลากมา ตรงนี้ลากขึ้นไปครับอืม ลากขึ้นไปครับ อืม นะครับแล้วตรงนี้ก็ลากขนานมา อืมเห็นไหมครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ลากไปครับ ตรงนี้เห็นไหมครับอืมเห็นไหม ให้มันตัดตรงนี้แล้วเราก็ลากมาตรงนี้ นะครับ อืม เห็นไหม ตรงนี้มันสูงขึ้นไปเท่าไหร่ครับเมตรเจ็ดสิบห้าไอ้เจ็ดสิบห้าเซน แล้วก็วัดจากมุมนี้ครับเจ็ดสิบห้าเซน อ่าแล้วเราก็ลากมาตรงนี้ อืม ตรงนี้ก็คือเจ็ดสิบห้าเซนอืม แล้วตรงนี้ก็วัดสูงขึ้นไปครับเจ็ดสิบห้า ตรงนี้มานี้ครับอืม อืม แล้วตรงนี้ เห็นไหมครับเป็นรูปเป็นร่างหมดแล้วเห็นไหม ไม่เพี้ยนเลย ใช้วัดระยะเพราะฝรั่งมันคิดให้เราแล้ว เพียงแต่เราไปหาเจอนะอย่ามาพูดว่า ไม่เคยเจออ่าก็คุณไม่เคยอ่านหนังสือ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นในโลกนี้ไม่ได้แปลว่าไม่มี ถูกไหมครับเพียงแต่เราไม่เห็นตรงนี้มันสี่สิบเซนใช่ไหมอ่าเราก็วัดสี่สิบเซน ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ถ่ายระยะมา ตรงนี้อืมสี่สิบเซน ตรงนี้ก็คือเป็นโต๊ะหัวเตียงเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็วัดความสูงขึ้นมาโต๊ะหัวเตียง อืมตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้เราก็ลากไปจุดรวมสายตา อืม เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวนอน ได้แล้ว ทีนี้พื้นเนี่ยเราก็ลาก อาจารย์บัวโทษทีครับถือถืออันนี้หน่อย อาจารย์บัวถือถือถือจุดตรงนี้ นะครับอันนี้อาจจะเป็นพื้นปาเก้ เห็นไหมครับ อืมแล้วแล้วแต่เรานะเห็นไหมครับ เราก็ทำลวดลายที่พื้น หรือพื้นอ่าไม้หลังลิ้น แต่เราก็กะให้มันเท่าๆกัน เห็นไหมครับอ่า อ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวอาจารย์บัว อย่าหนีบแข็งเกินไปครับอาจารย์บัว ผมเลื่อนไม่ได้เลย อ่า เนี่ยเราก็จุดๆตรงนี้ได้ครับด้านหลัง เช่นพื้นไม้รางลิ้นก็เท่าไหร่ครับ อ่าสิบห้าเซนก็คือหกนิ้ว แล้วก็วัดตรงนี้สิบหก สิบหก สิบหกอ่านี่พอดีครูกะระยะเอาแค่นั้นเอง งั้นบางอย่างเนี่ยเราก็ใช้วิธีความชำนาญก็คือกะระยะเอาเห็นไหมครับทุกอย่างต้องไปรวมที่จุดรวมสายตา อ่าเห็นไหมครับอืม เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม อ่าตรงนี้ก็เขียนกรอบขึ้นมาเขียนอะไรครับต่างๆ ถ้าหน้าต่างก็เราก็เขียนเข้าไปตรงนี้เป็นรูปร่างเห็นไหมครับไม่ยากเลยโอเคไหมครับอืม